นี่ทิ้งขยะผิดที่อีกแล้วนะทำไมไม่ทิ้งที่เขาระบุไว้ล่ะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ้าว ไม่อย่างนั้นเขาจะระบุไว้ทำไมว่าไหนขยะเปียกขยะแห้งอ่ะ
ใช่แล้วจะเห็นว่าขยะก็คือขยะ อย่างก๊าซหุงต้มที่ใช้ในครัวบ้านแม่เธอ นั่นก็ได้มาจากขยะ
ฮะ
ใช่แล้ว ถ้าเรานำขี้หมูมาหมักอย่างถูกวิธีนะเราจะได้ก๊าซเอามาใช้หุงต้มได้
เศษอาหารที่เราเหลือทิ้ง ถ้าเอาไปหมักด้วยกากน้ำตาลและจุลินทรีย์ก็จะเอาไปทำประโยชน์ได้อีกมากมายเหมือนกันค่ะ
การแยกขยะนะเราจะช่วยลดปริมาณขยะอย่างแท้จริงโดยเอาขยะที่ใช้ประโยชน์ได้กลับมารีไซเคิลใช้ได้ใหม่เช่นแก้วพลาสติก
หมายความว่าถ้าเราจัดการกับขยะภายในโรงเรียนได้ เราก็จะนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เข้าใจแล้ว
ส่งมอบธารน้ำใจ เพื่อเด็กไทย อิ่มเพียงพอ 02 288 5857